ก็สวัสดีครับคนที่กำลังดูช่องเพื่อนผมอยู่ก็ นะ สารผม ผมทำคลิปช่องตัวเองแล้วก็ผมจะต้องมาช่วยช่องเพื่อนนะก็เป็นใจให้ผมด้วยแล้วก็ มาอยู่ในช่วงสาระสำคัญ ของ ฉลามของตัวนี้ก็คือเมกาโลดอน อ่ะฮะก็เข้าเรื่องกันเลยเมกาโลดอนหรือเรียกสั้นๆว่าเมก เป็นปลาฉลาม ขออภัย เป็นปลาฉลาม ขนาดใหญ่เดิมใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ชาชาโล คัส เมกาโลดอนแต่ปัจจุบันได้มีการพิจารณาใหม่ให้ใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโอโทดัสเมกาโลดอนอยู่ในวง โอโทดอน ขออภัยอ่านไม่เป็นครับ ซึ่งเป็นวงของปลาฉลามขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในอันดับ ขออภัยอังกฤษครับ เมกาโลดอนมีชีวิตเราอยู่ใน ราวๆ 23 ถึง 3.6 ล้านปีก่อน สมัยไมโอซีนตอนต้นถึง ไพโอซีน โดยแหวกว่ายอยู่ใน ทั่วทุกมหาสมุทรขอบที่ ขออภัยครับเขตที่อบอุ่นและตามแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์มันจะเป็นฉลามที่ขนาดใหญ่ โดยงานวิจัยล่าสุดระบุว่ามันมีขนาดอยู่ราวๆ 10 ถึง 13 เมตร นัก บรรพชีวินวิทยาคาดว่าเมกาโลดอน กินอาหารหลากหลายซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเช่นวาฬเนื่องจากมีการค้นพบฟอสซิล วาฬและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลอื่นๆมีรอยกัดของเมกาโลดอนครับ